ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็คือหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะคะ ประมาณเดือนกว่า ก็ กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายคลิปนะคะ ก็พักนี้ไอ้ยุ่งๆกับการเรียนต่ออะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยว่างแค่แบบประมาณเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ที่อยากได้คลิปเลยเราเมื่อได้มาแปล ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเพราะว่า <laughs> มันยังไม่เสร็จนั่นเอง <laughs> แต่ว่าวันเนี้ยก็คือแบบเออเรา ตื่นเต้นกับของชิ้นนี้มากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนอะไรประมาณนั้น ของชิ้นนั้นก็คือ ทาดา นี่นะคะ นี่เลย มันคือ ตามชื่อคลิปแหละ Necromance นั่นเองนะคะ ก็คือแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบชิ้นใหญ่อย่างแบบสร้อยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเป็นต่างหูเล็กๆของฮิเดะอะไรอย่างงี้ ก็ Necromance เนี่ยค่ะ เออเขาเป็นร้านที่ที่ทำเกี่ยวกับธรรมชาติวิทยาแล้วก็เครื่องประดับแปลกๆ ที่เป็นคอนเซปต์หลักของร้านเนี่ย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ แต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะทางร้านเนี่ยได้ทำแค่เออพวกทำขายส่งให้ร้านบูติกเท่านั้นยังไม่ได้แบบมีร้านของตัวเองเป็นหน้าร้านนะคะ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งอยู่ที่ฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะคะ ก็คือสร้างเป็นหน้าร้านเลย มีชื่อเขียนว่า Necromance อะไรเงี้ย Necromance เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านแรกๆเลยค่ะ ที่เริ่มขายของแปลกๆ เอ่อ แปลกๆแบบพวกของ antique อะไรเงี้ย เขาเขียนไว้ว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้าน Obscura หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Wandering Dragon นั่นเองนะคะ ก็เป็นร้านคล้ายๆร้าน Necromance นี่แหละนะคะ แต่ว่า เออ เขาน่าจะเป็นร้านแรกๆที่เปิดเหมือนกัน แล้วก็ขายของแปลกขายของโบราณ antique อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาร้านชื่อ Maxilla and Mandible นะคะ ก็ ชื่อร้านค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะ มันแปลภาษาไทยแปลว่า กระดูกขากรรไกรนั่นเอง ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากเอ่อ American Museum of Natural History จากเซ็นทรัลพาร์คนะคะ พอร้าน Necromance นะคะ เริ่มตั้งขึ้นเนี่ย เออ เริ่มแรกเนี่ยเขาบอกว่าแฟชั่นในยุคนั้นยังไม่ได้แบบว่ามีเทรนด์การแบบนำพวกกระดูกหรือ เขี้ยว ฟันกรงเล็บอะไรเงี้ยมาเป็น เครื่องประดับมากนักนะคะ คือยังไม่ค่อยมีร้านไหนทำ มันยังไม่บูมอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ทางร้านก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เราก็ทำมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยไอ้แฟชั่นเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แล้วก็เขาก็ดีใจนะคะว่าเออถึงแม้จะเป็นกลุ่มน้อยๆที่ยอมรับ แล้วก็กล้าที่จะใส่ของพวกเนี้ยเขาก็ดีใจแล้วนะคะ ผลกระทบของสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะคะ ก็เลยทำให้ร้านเนี่ยปิดหน้าร้านไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ร้านมาขายออนไลน์อย่างเต็มตัวนะคะ เราว่ามันมีหลายสาเหตุที่เขาปิดด้วยแหละก็คือโควิดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สองก็คือหน้าร้านค่อนข้างแพงนะเพราะว่าจากรูปที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามาอยู่ริมถนนเลยแล้วแน่นอนว่าพื้นที่ในแคลิฟอร์เนียหรือแบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถูกเลยนะคะ Necromance เนี่ยค่อนข้างจะมีหลายยุคหลายสมัยเพราะเขาเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์น่ะก็สามสิบกว่าปีอะไรเงี้ยนะคะ ที่ดูดูจากร้านนะเออว่ามันจะมีร้านที่เป็นเริ่มแรกเลย ในเริ่มแรกเลยค่ะร้าน Necromance เนี่ยก็คือจะมีสอง เป็นแบบสองคูหาติดกันนะคะก็คือเป็นด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือเป็นร้านเขาร้านหนึ่งไปเลยแต่พอสถานการณ์มัน ผ่านไปเนี่ยราคาที่มันน่าจะแพงแล้วว่าเขาเองก็ไม่สามารถที่จะแบบเช่าทั้งสองที่ได้แล้วก็เลยเหมือน ยุบร้านมาเป็นร้านเดียวในปัจจุบันนี่นะคะก็จะเป็นรูปภายในร้านที่แบบว่าเออเขาจะขายของพวกกะโหลกแบบ กับธรรมชาติสัตว์อะไรอย่างงี้นะคะแบบมีของดองของดองเครื่องประดับอะไรอย่างงี้นะมันก็จะแบบเออคนที่ชอบสายนี้น่าจะแบบเออตื่นเต้นกับการเป็นร้านแบบนี้นะคะ
来るのがこのネクロマンスというあのお店でして、本当に骸骨ブームっていうのが自分の中でありまして、割とこうやってこれもこれもここでビーズを買ってきまして、あの割と自分で作ったりとかしてることが多かったです。ちょっとご覧になって。
อยู่ในสารคดี Hurry Go Round เขาที่เออฮิเดะได้พาทุกคนไปเดินในฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เออบอกว่าเออเขาชอบไปในสถานที่ไหนบ้างนะคะก็มีร้าน Necromance ค่ะเป็นหนึ่งในร้านที่เขาชอบไป แล้วก็ความสำคัญ ของร้านนี้เลยก็คือแบบคือสร้อยและต่างหูที่เขาชอบใส่นะคะก็ไม่แน่ใจว่ามีกำไลหรือเปล่านะเออแต่มันก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ยเออแต่ที่เด่นๆก็คือจะมีสร้อยกับต่างหูนะคะที่เขาซื้อที่ร้านนี้แล้วก็ยังเป็นไอเทมฮิตที่ยังขายได้ถึงปัจจุบันเลยนะคะ เราเชื่อว่าเออสร้อยเนี่ยเป็นสิ่งจดจำแรกเลยของทุกคนที่เห็นบนร่างกายฮิเดะเห็นทุกรูปก็คือเขาจะใส่สร้อยเส้นนี้ตลอดเวลากับต่างหูอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็พาเข้ามาในเว็บไซต์เนาะหน้าตาก็จะเป็น Necromance แล้วก็เอ่อไลน์มันเป็นเว็บไซต์ขายของพวก handmade นะคะ อันเนี้ยก็จะเห็นว่ามันจะมี category นะคะแล้วก็มี Hide Style ตรงนี้คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น พวกสินค้าที่เกี่ยวกับฮิเดะนะคะก็คือโดยส่วนตัวแล้วที่ดูดูมาก็คือสร้อยที่เขาทำเป็นฮิเดะสไตล์เนี่ยค่ะจะไม่ได้มีแค่แบบแบบนี้แบบเดียวแบบเป๊ะๆนะมันจะเป็นแบบ เออแล้วแต่ร้าน custom นะคะ เราก็ว่ามันก็ นะสี่พันกว่าบาทอะไรเงี้ยเพราะว่าเออถ้าเกิดทุกคนเห็นเราใส่สร้อยอันที่เราทำเองเมื่อคลิปที่แล้วนะคะก็จะเห็นว่า inspiration จากสร้อยอันนี้แหละแล้วก็แต่ว่าแค่เปลี่ยนเส้นหนังเป็นเอ่อ paracord เชือก paracord สีแบบ จี๊ดๆหน่อยนะแบบว่าเออดูเป็นฮิเดะสไตล์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็สร้อยนั้นอ่ะมันก็เกือบแบบมันก็เอาเรื่องอยู่นะแบบห้าร้อย up อยู่แล้วอะเพราะแบบมันเราขายเขาขายเป็นชิ้นนะคะขายเป็นแบบเป็นจี้อะเป็นอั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 นอะ ซึ่งมันก็โอ้โหทุนไปดีเลยเรายิ่งเป็นเอ่อ silver หรือ stainless steel อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ up ราคาไปอีกนะคะแล้วก็เป็นสินค้า handmade เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจแล้วว่าราคาประมาณนี้มันก็ค่อนข้างจะโอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นคนใส่เครื่องประดับเหมือนกันนะคะก็ อย่างวงนี้ก็ โอ้หลายตังค์มากๆเลย <laughs> ก็อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราสั่งมาจากเว็บนั่นเองก็คือเป็นเออต่างหูสไตล์ฮิเดะนะคะเป็น Scream Screw ก็คือแบบสกรูที่กรีดร้อง <laughs> เป็นกระโหลกที่กรีดร้องอยู่นะคะก็ อ่า ราคาก็ประมาณนี้นะเก้าร้อยกว่าบาทคือพอเราไม่ได้กล้าสั่งที่มันแบบ เออ กลัวโดนภาษีประเด็นนะคะก็คือก็เลยพยายามสั่งไม่เกินพันห้าแล้วก็รวม ค่าส่งอีกประมาณสิบห้าดอลลาร์ค่ะมันก็จะได้ประมาณแบบพันกว่าบาท ก็รอของประมาณ เดือนนิดๆก็โอเคอยู่นะมันรู้สึกว่าไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะคะ จริงๆสั่งของง่ายมากก็คือแบบคลิกเข้าไปในเว็บแล้วก็กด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  ก็ก็กรอกบัตรเครดิตแล้วก็ตัดเลยนะแล้วก็จบเลยแค่นั้น ก็อันนี้เป็นห่อ ก็ขนาด ฝ่ามือเนี่ยนะพัสดุอะไรอย่างเงี้ย เออเขาส่งมาในแบบซองกระดาษ อันแบบเท่าฝ่ามืออะไรเงี้ยเออ ขำมากที่ซอง Made in Taiwan นะ Made in Taiwan ก็แต่เราชอบชอบซองมากก็คือแบบมีความเป็นร้าน อันนี้นะคะก็เปิดมาก็จะเป็น เออเป็นบัตรนามบัตรร้านนะคะนี่มีได้มาสองใบ นี่นะคะ เออ นี่ก็คือข้างในกล่อง ข้างในนะคะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เปิดมาเจออย่างนี้นะคะไอ้ ฟองน้ำแล้วก็จะ มี ของข้างใน เราชอบโลโก้มาก Necromance นะ Necromance อะไรอย่างงี้ แบบทำให้กล่องมันดูแบบ ขลังขึ้นเยอะ นี่นะคะ ตาดา คือจริงเอาจริงๆเราอะแกะดูเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองใส่นะคะ ก็เอามานี่แหละเอามาลองใส่หน้ากล้องนี่แหละ เออแบบ น่ารักมากเลยอ่ะเออ ก็คือจากที่เห็นนะคือมันจะไม่ใหญ่มากแล้วก็แบบ เออประมาณแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่ที่เราเห็นก็คือบางทีฮิเดะจะใส่ ทั้งอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็บางทีก็เอาแบบ เราว่าน่าจะเอาต่างหูสองอันนะมาซ้อนมาซ้อนกันนะคะแล้วก็เออกลายเป็นอีกลุคนึงอะไรอย่างนี้ แทนที่เห็นว่ามันจะเป็นแบบ จี้ แล้วก็เป็นห่วงอย่างนี้นะคะก็ สำหรับเราเราคิดว่ามันใส่ยากมากอะ เราคิดว่ามันใส่ยากยากนะแบบเออแบบเนี้ยเออ โอ้ยตื่นเต้นในความตื่นเต้น ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีความเก๋ เออแต่ว่าเราไม่ได้เอาลวดใส่เข้าไปนะมันยัดยากมากเลยอะเออเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนต่างหูใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่แบบอีกแบบหนึ่งให้ดู ว่าอยากจะเก็บตังค์ซื้อสร้อยแล้วก็มาใส่ให้ทุกคนดู <laughs> แบบมาใส่แบบว่าให้มันเป็นเข้าคู่กันอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่แบบ ทุกคนใส่แล้วรู้สึกจะใกล้ชิดฮิเดะขึ้นอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะ อีกอีกประมาณนิดนึงก็ยังดีนะคะรู้สึกว่าเออเรารู้สึกแบบเรามีบางอย่างที่คล้ายกันแล้ว <laughs> เป็นความมโนของติ่งแต่ว่าก็รู้สึกดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวลองใส่อีกแบบนึงให้ดู มันคืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่ อย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ทำไมเราเห็นในรูปมันเหมือนแบบกะโหลกมันอยู่แนวนอนอะแต่อย่างนี้ก็เก๋นะแบบดูเหมือนสร้อยฮิเดะดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ทุกคนดู ว้า ก็ประมาณนี้นะจริงๆมันน่าจะต้องหันอีกด้านแต่แบบเอาอย่างนี้แล้วกัน โอ้มีความเท่มากนะ ใส่อย่างนี้ก็ได้นะเพราะแบบว่า เออเหมือนฮิเดะชอบใส่ต่างหูข้างเดียว ฮิเดะนะฮิเดะน่าจะเจาะหูข้างเดียวหรือเปล่า เออนะคะว่าเราเพิ่งไปย้อมผมมาจริงๆก็ย้อมนานแล้วย้อมตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะ ก็เป็นสีชมพู จริงๆอ่ะมันเป็นสีแดงทุกคนแต่ว่ามัน เฟดเป็นสีชมพูไปแล้วแต่ว่าเราก็ย้อมสีชมพูไปแล้วแล้วมันก็เฟดอีกนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ผมมันขาวอ่ะ มันก็จะแบบเฟดลงเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ ยังไม่ได้ย้อมใหม่สักทีนะคะก็ ประมาณนี้เออใส่ค้างไว้เลยกันแล้วก็แต่เราชอบที่ว่ามันเป็นแบบ มีไอ ฮิเดะสไตล์ติดมาด้วยอ่ะเออ และนี่ก็คือเหมือนแบบเป็นของยืนยันได้นะคะว่าเออเนี่ยของแท้แน่นอนนะคะ <laughs> ก็ แล้วว่าที่เขาให้มาสองใบอะเพราะว่าสมมติเราอยากจะขายอีกข้างหนึ่งไปอะไรเงี้ยเออ จริงๆที่เรามาซื้อเลยนะเพราะว่าเราเข้าเพิ่งเข้ากลุ่ม X Japan Club ใช่ไหมคะเราเราก็เลยรู้จักสมาชิกคนนึงนะคะที่พี่เขาน่าจะชื่อพี่หนุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะมี ของสะสมฮิเดะเป็นห้องเลยอะเป็นห้อง ของเต็มห้องไปหมดเลยอะก็คืออุ๊ยดีจังนะคะแล้วก็ไปเจอโพสต์หนึ่งที่เขาแบบซื้อสร้อยของฮิเดะมาสองชิ้นสุดท้ายในตอนนั้นนะคะก็เอาจริงๆแบบเราก็อยากได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้แบบมีไม่ได้แบบว่า เอออยากได้อยากได้นะตอนนั้นนะคะก็ แล้วเราก็แบบเอ๊ะมีเงินพอดีนะคะก็เลยตัดสินใจกดซื้อมา แรกๆก็เออต่างหูสักคู่ละกันอะไรอย่างนี้แบบเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะคะก็เออชอบมากนะคะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะก็ เป็นวันที่เออเขาจัดงานฮิเดะปาร์ตี้ live stream กันนะก็ เสียใจไม่สามารถดูได้นอกประเทศเขานะคะ น่าเสียดายอ่ะเออเพราะว่าสมาชิกที่มาเล่นเพลงนะวันนั้นก็ณวันนี้ก็แบบ มีแต่คนที่ ใกล้ชิดกับฮิเดะแล้วก็แบบโอ้น่าสนใจอยากดูมากเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะแบบมี ให้ดูย้อนหลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็กับสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ พาตะโพสต์ว่าไลฟ์อยู่ อยากดู โอ้ย เออแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็รอคอยเลยนะคะก็คือ Tell Me The View I Saw with Hide นะคะก็เป็น โปสเตอร์หนังออกมาแล้วก็เป็นคำอธิบายสั้นๆที่ว่าคุณ ฮิโรชิเนี่ยเป็นคนเขียนเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่จะออกฉายในประมาณฤดูร้อนปีหน้า สองพันยี่สิบสอง นะคะก็เป็นศิลปินที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะเคเมกุโระนะคะเป็นคนวาดให้ก็มีความแบบ unique มากนะแบบตอนแรกอะ <laughs> ตอนแรกเราเห็นค่ะว่า fan art หรอ ก็ไม่น่าใช่นะคะเพราะแบบมันเป็นแบบโปสเตอร์แล้วก็แบบ มีคำว่า tell me อะไรเงี้ยอ่านอ่านไปก็แบบผมว่าเออเป็นโปสเตอร์หนังที่จะออกในปีหน้านะคะก็มันจะเป็นภาพยนตร์แนวไหนจะเป็นแบบสารคดีเหมือน Hurry Go Round หรือเปล่าหรือจะเป็นแบบ ยังไงอะ ก็ไม่แน่ใจนะก็แบบเออมี หลายๆอย่างที่สามารถทำได้ก็น่าสนใจอะก็รอคอยมากๆนะคะคือเราไม่ได้ซื้อแค่ต่างหูมานะช่วงเนี้ยเราก็ซื้อของไปเรื่อยๆของฮิเดะนะคะก็ซื้อนิตยสารอีกสามเล่มมาจากมาคารินะคะตั้งแต่ซื้อเล่มนี้มาใช่ไหมแล้วก็แต่ว่า มีสองเล่มนี้มาด้วยนะคะ เล่มนี้แล้วก็ เล่มนี้นั่นเองค่ะนี่นะคะ นี่คือซองที่ใส่มานะก็ดูจากหน้าเราแล้วใหญ่มากนะคะ ก็ ด้วยความที่สามเล่มเนี้ยมันหนักมากนะคะประมาณ สองพัน กว่ากรัมได้แล้วก็ ไปรษณีย์เขาคิดตามน้ำหนักด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ รวมๆหมดนี่ก็พันหกค่ะ ก็แต่ว่าเออเรามีความเจ็บแค้นกับเล่มนี้มาก่อนนะคะก็คืออ่า เรากดซื้อไปแล้วใน Amazon เจ พี นะ Amazon Japan นั่นเองแต่ว่าเราโดนกดยกเลิกการซื้อไปนะเพราะว่าเออคนขายไม่สามารถส่งให้เราได้ในช่วงนั้นเพราะว่าติด เอ่อผลกระทบจากโควิดนั่นเองนะคะก็เลยแบบไม่สามารถส่งให้เราได้แบบมาที่ไทยอะไรอย่างงี้ เราก็เลยอดอันนั้นไปนะคะแต่ราคาดีมากจริงๆอันนั้นอะ เป็นอีกเล่มนึงที่แบบ เออมาเก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะก็จะไว้ในคลิปหน้าละกันอะไรเงี้ย คลิปหน้าอีกแล้วคลิปหน้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เราขออภัยทุกคนเลยนะแบบด้วยความที่แบบเราติดนู่นติดนี่แล้วก็แบบมีหลายๆอย่างที่ต้องทำด้วยนะคะอยากแต่อยากทำมากๆเลยนะแบบคลิปอะไรเงี้ยเออเพราะแบบเออด้วยความที่มันเป็นติ่งอ่ะมันก็อยากจะทำอะไรแล้วก็พูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราก็ สามารถ manage เวลามาทำคลิปได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้บ่อยมากนะคะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่เข้ามาดูแม้ว่าจะเห็นว่าแบบคลิปไม่ได้ลงมาเดือนนึงแล้วก็ตามอะไรอย่างนี้ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็เออพยายามมาอัปเดตข่าวสาร อะไรอย่างนี้นะคะก็อยากฝากช่องติดตาม ไอ จี ของเราเองนะคะที่เออลงเรื่องเกี่ยวกับฮิเดะอย่างเดียวเลยนะคะก็เราจะแปะไว้ให้นะแล้วก็เออ เราว่ามันดีมากที่เราเออเราเริ่มสร้าง account นี้นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปติดตาม แฟนคลับคนอื่นที่เขาใช้ช่องอย่างนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยที่แบบว่าจะเป็นแบบลงแต่เรื่องฮิเดะลงภาพฮิเดะลงข่าวสารฮิเดะนะคะค่อนข้างเร็วมากนะแบบอย่างเทลมีหนังที่จะมาปีหน้าเนี่ยก็รู้จากแฟนคลับเหมือนกันนะที่เขาโพสต์โพสต์กันนะนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ติดตามนะคะแล้วก็ จะพยายามทำคลิป เรื่อยๆ จะไม่หายไปนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ก่อนที่จะจากกันนะคะเราว่าเราน่าจะ ลงคลิปไม่ทันวันที่สิบสามแต่ถ้าเกิดทันนะคะเราก็จะ ใช้ โอกาสนี้ Happy Birthday ฮิเดะนะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีในวันนี้ถึงแม้ว่าฮิเดะจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะแต่ว่า แต่ฮิเดะก็ยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอนะคะถือเป็นอีกวันที่ถ้าเกิดเขายังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็จะอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะเหมือนสำหรับไอน่าจะเป็นคุณพ่อคนหนึ่ง <laughs> คุณพ่อฮิเดะค่ะอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นคุณพ่อที่ไม่ใช่คุณพ่อนะคะ <laughs> ขำขอให้เป็นปีที่แฟนคลับฮิเดะทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ ติดตามฮิเดะต่อๆไปเรื่อยๆมันก็จะมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะเกี่ยวกับฮิเดะนะคะที่ทาง Organization ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ก็รอกันต่อไปนะคะ เราขอบคุณที่ฮิเดะเป็นหนึ่งในกำลังใจในการใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ความสร้างสรรค์แก่เราเรื่องแฟชั่นหรือแบบ passion ที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะก็ ขอบคุณจริงๆค่ะ บ๊ายบาย